สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจากเพจเครื่องมือช่างนะครับวันนี้ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสว่านแบตเตอรี่นะครับรุ่นงานหนักนะครับในราคาไม่แพงนะครับวันนี้นะครับเรามาแนะนำสินค้านะครับเป็นสว่านแบต makita นะครับรุ่น แปดสิบสี่ โวลต์โปรคอนะครับรุ่นงานหนักนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเซตนี้ที่ท่านเห็นก็คือชุด B นะครับมีอุปกรณ์เสริมทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับมาดูอุปกรณ์เสริมชิ้นแรกนะครับก็คือดอกเจาะนะครับ makita แท้นะครับ เก้าตัวชุดนะครับเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะครับอย่างละสามตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ บล็อกยิงหลังคานะครับเป็นของแอตตันนะครับ by Japan นะครับเป็นเกรดเหล็ก ซี แอล วี นะครับเป็นหัวแม่เหล็กนะครับห้าตัวชุดนะครับ มีกรีดกระจกนะครับสาม in หนึ่งนะครับสามารถกรีดแผ่นกระจกแผ่นแกรนิตและแผ่นกระเบื้องได้นะครับความหนาแปดถึงสิบห้ามิลได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็คือบล็อกสี่สิบตัวชุดนะครับ มีบล็อกเล็กไล่ตั้งแต่บล็อกใหญ่พร้อมหัวกอกแกะข้อตรงข้อต่อครบนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ ท่านจะได้นะครับตลับเมตรนะครับหนึ่งอันนะครับดอกขันสกรูสั้นสิบดอกดอกขันสกรูยาวห้าดอกนะครับ แล้วก็ยาวที่สุดหนึ่งดอกนะครับข้อต่อขันสกรูสั้นหนึ่งอันดอกเจาะเหล็กสามดอกและดอกเจาะไม้สามดอกนะครับชุดตัวหนอนนะครับที่ท่านเห็นตัวสีส้มนี้ก็คือสามารถฟรีหัวได้นะครับเข้าซอกลำบากลำบากได้สบายนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับพิเศษนะครับรุ่นนี้จะได้แบตเตอรี่สองก้อนนะครับเป็นแบตสำรองหนึ่งก้อนและแบตติดตัวเครื่องหนึ่งก้อนนะครับ เป็นย่อ makita นะครับหกหมื่นมิลลิแอมนะครับตัวนี้แปดสิบสี่โวลต์นะครับเป็นรุ่นโปรคอครับแบตจะยาวและใหญ่นะครับตัวนี้ใช้งานหนักๆต่อเนื่องนะครับ วิธีการชาร์จนะครับก็คือจะมีรูชาร์จตรงนี้ครับเสียบเข้าตรงนี้ ไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับเวลาเต็มเต็มนะครับตัวนี้ตัด auto ไฟจะเป็นสีเขียวนะครับบางท่านชาร์จแล้วลืมไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับ มีช่องเก็บอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวเครื่องครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ makita นะครับทรงยาวนะครับแบตใหญ่นะครับสเปคนะครับเป็น by Japan นะครับ ทรงจะยาวนะครับแบตใหญ่ ตัวนี้สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับใช้งานง่ายตัวนี้สามารถปรับ speed ช้าไวนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสามระบบนะครับสามารถเจาะกระแทกได้ตัวนี้ก็คือขันสกรูนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็คือเจาะเหล็กเจาะไม้ตัวที่สามเป็นลูกค้อนที่จะเจาะกระแทกได้นะครับ ปรับ speed นะครับมีทั้งหมดสิบแปดเบอร์นะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่ง จนถึงเบอร์สิบแปดนะครับ หัวจับดอกสูงสุดนะครับก็คือสามหุ่นหรือสิบมิลนั่นเองครับเป็นหัวรุ่นใหม่นะครับไม่ต้องใช้ดอกจำปานะครับใช้งานง่ายนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสามระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะครับตัวนี้ทำการรีวิวเจาะปูนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเจาะปูนนะครับตัวนี้ใช้ดอก makita แท้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับ speed ให้สุดนะครับตัวนี้ปรับตรงลูกค้อนนะครับหัวจะกระแทกได้นะครับ ตัวนี้สามารถเจาะปูนได้นะครับ หัวกระแทกได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการรีวิวมีดกระจกนะครับสาม in หนึ่งนะครับ สามารถกรีดแผ่นกระจกและแผ่นกระเบื้องแผ่นแกรนิตได้นะครับ ใช้งานง่ายครับ กดดังๆนะครับ นะครับใช้งานได้ครับ ใช้งานง่ายนะครับ ราคานะครับชุด A ไม่มีอุปกรณ์เสริมสี่ชิ้นนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุด B นะครับมีอุปกรณ์เสริมสี่ชิ้นนะครับ มีดอกเจาะ makita หนึ่งกล่องนะครับบล็อกยิงหลังคาเอตันห้าตัวชุดนะครับ มีกรีดกระจกสาม in หนึ่งและก็ชุดบล็อกนะครับ เซตนี้ก็คือชุด B นะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนการรับประกันสินค้านะครับ เครื่องมีปัญหาภายใน สิบห้า วันนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับ รับประกันฟรีซ่อมฟรีให้ หก เดือนนะครับ สนใจนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับ